สวัสดีค่ะ พบกับครูอีฟเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้ครูอีฟมีนิทานจะมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ นิทานของครูอีฟมีชื่อเรื่องว่าเมืองแห่งรอยยิ้มค่ะ นิทานของครูอีฟจะเป็นอย่างไรจะสนุกแค่ไหน เด็กๆไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดีจ้า ฉันชื่อกระต่าย ปลูกผักมากมาย มีหลากหลายพันธุ์ ผักที่ปลูกไว้ โตเร็วทุกวัน คงกินไม่ทัน ทำยังไงดี คุณหมีเพื่อนบ้าน ขับรถผ่านมา แบ่งให้ดีกว่า นี่จ้ะฟักทอง ขอบคุณมากจ้ะ คุณหมีขับรถ มองไปข้างหน้า ลุงเต่านี่นา ทำยังไงดี ลุงเต่าเดินช้า คุณหมีอาสา ช่วยพาไปส่ง ขับไปไม่นาน ลุงเต่าก็ลง ขอบคุณที่มาส่ง ลุงเต่าซึ้งใจ ลุงเต่าเดินช้า ฝนตั้งเค้ามา สองหนูร้องว่า ทำยังไงดี ลุงมีหลังคา พวกหนูหนูมา หลบใต้ลุงซี สองหนูดีใจ วิ่งไปเร็วรี่ รีบตอบทันที ขอบคุณจ้าลุง ท้องฟ้าสดใส สองหนูเดินไป แต่ต้องตกใจ ลูกนกตกใส่ ทำยังไงดี สองหนูหัวไว นึกออกทันใด พี่ยีราฟไง ช่วยได้แน่นอน ขอบคุณจ้ะ จิ๊บจิ๊บ แม่นกกลับมาหลังหาอาหาร แต่น่าสงสาร มีเพียงชิ้นเดียว ทำยังไงดี ชิ้นเดียวพี่น้อง เราสองแบ่งปัน แม่นกตื้นตัน ลูกมีน้ำใจ แม่นกมองไป เอ๊ะ นั่นหมวกใคร ลอยมาไกลๆ ทำยังไงดี แม่นกสงสัย บินไปถามไถ่ นี่หมวกของใคร ทุกคนพร้อมใจ รีบตอบเร็วไว หมวกคุณกระต่ายไง ใส่อยู่ทุกวัน เมืองแห่งรอยยิ้ม ทุกคนสุขสันต์ เพราะร่วมแบ่งปัน มากล้นน้ำใจ